สวัสดีครับ ผมเบนบุญชัยนะครับ วันนี้ก็ยังมา อินไซด์ เจาะลึกรายการ Warrior League กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้กำลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ผมก็มา อินไซด์ เจาะลึกกันให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับมาที่ตารางผลการแข่งขันก่อนเลยนะครับ แข่งมาทั้งหมดเนี่ย4 วีคแล้วนะครับ ทีมทั้งหมดมี 8 ทีมถูกต้องไหมครับ เราจะต้องแข่งพบกันหมดเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเราจะเจออีก 7 ทีม โอ้นี่เกินครึ่งทางแล้วนะครับ แข่งไป 4 ครั้งแล้ว เหลือเจอแค่ 3 ครั้ง เราจะเอาอันดับ 1-4 ที่เข้ารอบต่อไป เพราะฉะนั้นเกมการแข่งขันก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ มาถึงตอนนี้นะครับ ทีมที่นำเป็นอันดับ1นะครับ แข่ง 4 ชนะ 4 นะครับ ทีมเดียวเลยนะครับ ก็คือ JP Toy Hold'em นะครับ โอ้โห โหดจริงๆนะครับ โดยผู้เล่นเนี่ยครับ หลากหลายมากๆนะครับ เยอะมากๆจริงๆครับ ชุดก็สวยมากๆครับ มีหลากหลายเลยทีเดียว ส่วนอันดับ2ครับ ตามมาติดๆครับ วากันด้าครับ แข่ง 4 ชนะ 3 แพ้ 1 นะครับ ก็แพ้ให้กับ JP Toy เนี่ยแหละครับ อันดับ 3 คือ Slam Dunk นะครับ แข่ง 4 ชนะ 3 แพ้ 1 นะครับ อันดับ 4 นะครับ ทีมผมเองนะครับ ก็แข่ง 4 ชนะ 2 แพ้ 2 นะครับ จะเท่ากับ X-Force นะครับ แข่ง 4 ชนะ 2 แพ้ 2 แล้วก็ Warzone ตามมาที่อันดับ 6 นะครับ แข่ง 4 ชนะ 1 แพ้ 3 นะครับ CNX แข่ง 4 ชนะ 1 แพ้ 3 หนองคายไลออนครับ ยังแข่ง 4 ยังไม่ชนะครับ แพ้ 4 นะครับ เป็นอันดับ 8 นะครับ วันอาทิตย์นี้เนี่ย ก็คู่แรกก็ตามนี้เลยครับ ก็เป็นหนองคายไลออนนะครับ เจอกับ JP Toy Slam Dunk เจอกับ CNX Orion X4 เจอกับชุดอิดดากอนนะครับ Warzone เจอกับ Wakanda นะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าผู้เล่นของทีมหนองคายก็อาจจะมีหายไปบ้างนะครับ ก็จะมีเจ้ารูเบนนะครับ ก็น่าจะต้องไปแข่ง ABL นะครับ ผู้เล่นก็อาจจะ drop ลงไปนิดหน่อยนะครับ JP Toy Hold'em เนี่ยผมก็เชื่อว่าก็ยังไงสลับหน้าตาผู้เล่นมาก็ยังโหดอยู่ดีแหละครับ ก็หนองคายก็จะเป็นรองหน่อยๆอยู่แล้วนะครับคู่ที่ 2 นี่มันนะครับ Slam Dunk กับ CNX Orion เนี่ย เพราะว่าถ้า CNX Orion อยากจะขึ้นมาเป็น 1 ใน 4 นะครับ ก็หมายถึงว่าขึ้นมาอันดับเนี่ยมาลุ้นอันดับเนี่ยแมตช์นี้ต้องชนะแหละครับ ต้องชนะเลยครับ น่าจะมีการดึงตัวกันน่าดูนะครับ ทีม Slam Dunk ก็ตัวเดิมๆนะครับที่ผมเห็นนะครับ ก็เจ้าโรเบิร์ตเหมือนเดิมเลย top rebound นะครับเจ้า rebound แล้วก็มีอดัมนะครับ โอ้โหที่ วันที่แล้วก็จี๊ดจ๊าดมากครับทำไป 25 คะแนนก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แต่คู่นี้ผมบอกให้เลยว่าดูเดือด น่าจะเป็นคู่ที่ดูเดือดที่สุดใน week นี้นะครับ ต่อมาคู่ X-Force เจอกับชุดอิดดากอนเนี่ยต้องบอกว่าสาวกรี๊ดกันเต็มแน่ครับ <laughs> เขาต้องบอกว่า X-Force เป็นทีมแฟนคลับทีมขวัญใจมหาชนอยู่แล้วครับทีมเซเลบ มีใครกันบ้างนะครับ X-Force เนี่ยโอ้โหอย่างสัปดาห์ที่แล้วผมมาบอกให้ฟังหน่อยแล้วกันว่าเขามีใครกันบ้างเขาคือใครกันบ้างนะครับแน่นอนครับ เบอร์8นะครับขวัญใจมหาชนนะครับน้องมีนนิชคุณนะครับก็ จริงๆแล้วน้องมีนเนี่ยเขาถือว่าเป็นผู้เล่นจากสโมสรไฮเทคนะครับเขาเล่นอัสสัมธนบุรีมาก็คือขึ้นเป็นระดับเยาวชนทีมชาตินะครับน้องมินไม่ธรรมดานะครับแหมไม่ใช่ว่าหล่ออย่างเดียวนะครับเก่งด้วยนะครับสาวก็กรี๊ดมาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเก่งจริงๆครับถือว่ามีความครบเครื่องนะครับเล่นได้หลากหลายนะครับ
เบอร์ 9 นี่คือ น้องเชนนะครับน้องเชนนี่ก็คือ รุ่นเดียวกันกับน้องแมนเลยนะครับเบอร์ 10 นะครับเบอร์ 10 เนี่ยทั้งสองคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นดีกรีเยาวชนทีมชาติไทยเลยนะครับเด็กจากอัสสัมธนบุรีนะครับบางคนอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลตรงนี้นะฮะบอกให้ฟังว่าจริงๆแล้วน้องสองคนนี้ไม่ธรรมดาครับ หล่อด้วยแล้วก็เก่งด้วยอีกด้วยนะครับ
แล้วก็ลองติดตามชมนะครับผมว่าสัปดาห์นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าจะมีสีสันครับก็ทีมชุดอิดแล้ว ก็ต้องเต็มที่ครับแหมเจอ X-Force ก็ขอชนกันเต็มที่หน่อยนะครับก็ลองติดตามกันดูได้ครับว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับยังไงอยากให้ผมทำคลิปอย่างนี้ออกมานะครับแล้วก็ทำคลิปสัมภาษณ์ เดี๋ยวมีโอกาสอยากจะสัมภาษณ์น้องมินนิชคุณดีไหมครับ หรือว่าเดี๋ยวอาจจะสัมภาษณ์คุณมินนะครับเจ้าของลีกนะครับก็จะอยากจะสัมภาษณ์ว่าเอ้ย ที่มาเล่นครั้งนี้เป็นยังไงอะไรยังไงหรือว่าถ้าคุณมินก็จะเป็นเรื่องของการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ผมก็อยากจะสัมภาษณ์แล้วก็เอาคลิปมาทำคลิปดีๆอย่างนี้มาฝากทุกๆคนนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง Inside BasThai ของผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับผม